สวัสดีครับ คอมพิวเตอร์แรงไม่แรง ก็จะดูจากการ render วิดีโอเนี่ยถือว่าใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์ได้ดีที่สุด ตอนนี้กิน ซี พี ยู ไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จริงคือมันกินทั้งหมด แปด core เป็น core จริงๆอ่ะ มีหัวสมองอยู่ แปด หัวเนี่ย กินหมดเลย แต่เนื่องจากว่าคอมมันเป็นซีรีส์ U เห็นไหมซีรีส์ U เนี่ย อ่า Ryzen เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู เนี่ย ซีรีส์ U เป็นซีรีส์ประหยัดไฟ Base Speed Base Speed ก็คือ หนึ่งจุดแปด ไม่ใช้งานเลยเนี่ย เปิดทิ้งไว้เนี่ย มันวิ่ง หนึ่งจุดแปด พอใช้งาน speed ถ้าเราใช้ core น้อยๆ สัก หนึ่งถึงสอง core เนี่ย มันก็จะ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แต่พอเราใช้เต็ม core ทั้งหมด แปด core แล้วก็เป็น สิบหก Logical Processor แบบเนี้ย แปด core เป็นหัวสมองหลัก และแต่ละหัวสมองมันจะมีหน่วยประมวลผลสอง สองลูกก็เป็น แปด สอง สิบหก เป็น สิบหก หน่วยประมวลผล ก็ ซี พี ยู เนี่ย ถ้าตัวที่เป็นซีรีส์ที่เป็น High Performance เนี่ย ที่มีพวกตระกูลลงท้ายด้วย H หรือว่าลงท้ายด้วย X แล้วแต่นะ แล้วแต่ High High Performance ถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ย วิ่งเต็ม core Max Speed มันอ่ะ มันจะเต็มเลย มันจะได้ มันจะได้สูง Max Speed ของมันนะ มันจะขึ้นเต็มเพดานตรงนี้ สมมติ Max อยู่ที่ สี่จุดสอง จะขึ้น สี่จุดสอง เต็มไปหมด ราคามันต่างกันตรงนี้ ต่างกันที่ว่า วิ่งเต็ม core แล้วเร็วเท่าไหร่กับ Cache เนี่ย Cache แอล สาม เนี่ย พวกนี้ก็มีผลหมด นี่เป็นซีรีส์ U เน้น present งานได้ชั่วโมงได้นานๆ present ได้นานๆ เปิดไว้ประมาณเกือบครึ่งวันประมาณเนี้ย นี่แหละ ก็แล้วแต่ใครเลือกว่าจะเน้น present นานๆ หรือว่าจะต้องการความแรง อันนี้ขนาดเสียบแบตนะเนี่ย ถ้าเราถอดแบตเนี่ย มันจะเกิดโหมด โหมดประหยัดพลังงานนะ ผมถอดนะ ปุ๊บ ถอดแบตปุ๊บ เหลือ แอน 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 มันเกิดในการน็อกไปเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม มันเกิดการ reboot ขึ้นมา มันจะคงไว้ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นี่ไง เนี่ยถอดแบตนะเนี่ย คอมพิวเตอร์นะ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราต้องรู้มันนะ มันก็ตั้งได้อยู่แหละ แต่โดยลักษณะของตัว อาจจะเป็นตัว BIOS ด้วย เนี่ยให้มันเริ่มรีแสง กับเรื่องของ Windows ด้วยว่าจะให้ performance ระดับโหมดไหน power มันอะ <coughs> on เอ ซี หรือว่า on battery ก็ พูดเรื่องคอมเล่นๆ เผื่อใคร บ่นว่าคอมช้า อ่ะ ทวนอีกทีหนึ่งคอมพิวเตอร์สมัยนี้นะ เนี่ย ก็ ซี พี ยู เนี่ยคุณเอา Max Speed สูงๆหน่อย สี่จุดสอง ขึ้นไป สี่จุดห้า ขึ้นไปก็ดี Memory ก็อย่างน้อย แปด กิกนะ แต่ถ้าคุณทำวิดีโอวิดีโอบ่อยๆ render วิดีโอเนี่ย คุณก็ เล่นไปเลย สิบหก กิกขึ้นไป Memory เอ้ มันมันไม่เรียก hard disk แล้วแหละเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น S S S D Solid State Disk ไง แต่ ถ้ามันอยู่ในบอร์ดเนี่ย มันเป็นแผงเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เอ็น วี เอ็ม เอ่อก็คือเป็นพอร์ต เอ็ม ดอท ทู นั่นแหละ มันจะแรงกว่า เอส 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 ดี ที่เป็น SATA อันนี้นอนคุยอยู่มันแปลกๆหน่อย เน็ตก็ต้องเป็นกิกกิกะบิตนะ นี่ จี พี ยู ตัวนี้การ์ดจอ on board การ์ดจอ on board คือมันเอา ซี พี ยู ไปใช้ เพราะ ซี พี ยู มี จี พี ยู เท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามี อ่า วี จี เอ แยก การ์ดจอแยกเนี่ยมันจะกิน กินที่การ์ดจอ จนไม่หนักที่ ซี พี ยู ก็จะทำให้แรงขึ้น อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ กล้องหน้ารถ ผมเอามาต่อกันเล่น เพราะว่าผมจะตั้งให้กล้อง ติดรถเนี่ย คัดวิดีโอทุกๆหนึ่งนาที เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราก็ดึงมาทีละคลิปมันดูง่ายดีหนึ่งนาทีนะ จะได้ไม่ต้องไปดูยาวไง แต่พอเราจะขุดคลิปมันมา จะลองมาดูว่า เอ๊ะจะลง YouTube หรือเปล่าประมาณนี้ ก็แค่เอาคลิปมาต่อกัน แต่ผมไม่มีการตัดต่อ แค่เอาคลิปมาต่อกัน ผมขี้เกียจตัดต่อ ตัดต่อแล้วมัน เปลืองแบตเปลืองพลังงาน เช่นมือถือเนี่ยผมก็ถ่าย โฟร์ เค ผมว่าการตัดต่อมันเปลืองไง แอปดีๆ แอปที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ย คุณตัดต่อระดับ โฟร์ เค เนี่ย มันแทบไม่มีหรอก คุณต้องเสียตังค์ ผมก็เลยถ่ายสดใช้สดไป ง่ายที่สุด คลิปเนี่ยถ้าผมจะจะขึ้นเนี่ยมันจะไวมาก เพราะผมถ่ายปุ๊บขึ้นเลย นี่ไง ผมไม่ต้องมา ไม่ไม่ต้องมากรอคลิปเนี่ย ไม่ต้องมาทำอะไรเยอะแยะ แล้วก็ เราเห็นว่าขึ้นได้ก็ขึ้น ขึ้นไม่ได้แล้วก็ไม่เอาแค่นั้นเอง เราไม่ซีเรียส ประมาณนี้ ก็ผมทำช่องเอาไว้ เอาไว้เก็บคลิปตัวเองแล้วกัน ที่จริงก็ไม่เน้น วิวอะไรมากมาย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย รูปภาพหรือว่าคลิปต่างๆเนี่ย มันถูกขึ้นบน Google Photo ไง แต่รู้สึกว่าผมผมไม่ชอบสีของมัน สีมันซีด เพราะว่ามันลด bitrate รูปภาพเนี่ยขึ้นไปสีซีดๆ แต่ถ้าเราเอาแบบอ่าบอกว่า Original Quality เนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ โอ้โห วิดีโอระดับ โฟร์ เค แบบนี้ขึ้นไปแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ผมซื้อแค่ร้อยกิกเองเดือนละเจ็ดสิบบาท ฉะนั้นผมเก็บงานสำคัญดีกว่า ฉะนั้นวิดีโออะไรของผมเนี่ย ผมก็จะมีทั้ง private และมีทั้ง public ด้วย ผมใส่ YouTube เพื่อเก็บวิดีโอระดับ โฟร์ เค เท่านั้นเองที่จริงอ่ะ ไม่มีอะไรความตั้งใจนะ เพราะว่าวิดีโอผมก็วันนี้ก็ถ่าย เพราะว่าบางทีเราทำบางอย่างเนี่ยเราจำไม่ได้หรอก ถ่ายเก็บไว้ว่าเราว่าเราทำยังไงแค่นั้นเอง ขี้เกียจจำเนี่ย คนขี้เกียจทำแบบนี้แหละ ช่องทาง YouTube คือเอาไว้เก็บวิดีโอดีมากเลย ระดับ โฟร์ เค สีชัด ชัดแจ๋ว ประมาณเนี้ย อ่าสวัสดีครับ จากที่ดูสเปคคอมนะ ผมลากไปถึงการคลิป การทำคลิปแบบนี้นี่แหละ ผมก็จะ ไม่รู้ว่าผมทำหลายอย่าง ผมก็พูดได้เรื่อยๆนะ ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ แล้วก็ช่าง พวกฮาร์ดแวร์กับช่างเนี่ย ผมผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายสมองได้ดีที่สุด ทำให้เรา relax ได้ดีที่สุด ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นงานก้อนเมฆที่คุณจะต้องพัฒนาทำอะไรก็ได้จากคำพูดออกมาเป็นอะไรที่จับต้องได้เนี่ยไม่ธรรมดา เป็นอะไรที่เปลืองสมองพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อผู้ปฏิบัติงานก็คือพวกฮาร์ดแวร์พวกเนี้ยจับจับพวกเนี้ยผมว่าโอเคอ่ะ มันไม่มีอะไรยากหรอกพวกเนี้ย ถ้าได้จับได้ทำเครื่องมือถึงอุปกรณ์ถึงแค่นี้แล้วก็ศึกษาเฉพาะพื้นฐาน หลักการทำงานแล้วก็สามารถที่จะ ดี ไอ วาย ได้เท่านั้นเอง ฉะนั้นคลิปที่ผมทำเนี่ยผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ผมก็จะทำมั่วไปหมดนะ ก็คือผมก็ไม่ได้อยากตั้งใจทำอะไร อะไรเสียผมอยากจะถ่ายคลิปผมก็ถ่ายไปแค่นั้นเอง อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว